หมดเวลาของ rtx 4060 แล้วหรือยังฮะ ในปีนี้ 2025 วันนี้เรามาคุยกันครับผม กับเปา iHAVECPU ครับ สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ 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 ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ปอ iHAVECPU นะครับสำหรับวันนี้เองผมเองก็จะคุยเรื่องของตัวในมุมของการ์ดจอเนาะ การ์ดจอในปีนี้นะ RTX 4060 เนี่ยยังโอเคอยู่ไหม วันนี้เราจะคุยกันโดยเฉพาะที่เป็นมุมของในมุมความเป็นจริงนะ based on true story ดีกว่านะครับเพราะสุดท้ายแล้ว 4060 วันนี้ณเวลานี้มันยังดีไหมคำตอบคือ rtx 4060 วันนี้เนี่ยมันยังคงแรงอยู่ ถ้าคุณยังพอใจกับประสิทธิภาพความแรงของมันอยู่อ่ะผมใช้คำนี้ดีกว่า มันยังคงแรงอยู่ใช่ มันยังคงแรงอยู่ ใครประกอบมาสัก 2-3 เดือนเนี่ย มันยังคงโอเคอยู่ ยกตัวอย่างเช่นจาก Cyberpunk เนี่ย 70-80 เฟรมอะไรประมาณเนี้ย แต่ 4060 เนี่ย มันก็เคยเป็นการ์ดจอที่ฮอตฮิตติดอันดับ หรือว่าเป็นการ์ดจอที่ขายดีที่สุดของ iHAVECPU ในช่วง ตั้งแต่เปิดตัวมาเลยแล้วกันต้องเท้าความก่อนว่า RTX 4060 เนี่ยมันเปิดตัวเมื่อปี 23 นะครับ 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ย RTX 4060 เนี่ยก็ได้ให้เห็นแล้ว แสดงให้เห็นว่าสุดท้ายแล้วมันคือการ์ดจอที่คุ้มที่ดีที่คุ้มมากๆ ตัวหนึ่ง ก็เป็นเรื่องปกติของซีรีส์ 60 เนอะไม่ว่าอะไรที่มันลงท้าย 60 นี่จะขายดีหมด ย้อนความไปกว่านั้น 560 760 960 1003 กิก 1006 กิก RTX 2060 RTX 3060 และสุดท้าย RTX 4060 นะครับ ก็เราก็ต้องยอมรับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย มันก็ยังเป็นตัวที่ขายดีที่สุดนะในรุ่นของมันก็คือ 60 คือพูดง่ายๆคืออะไรจะออกมา ไม่ว่าจะเป็น 60 หรือ 60 Ti ต่างรันเป็นเบอร์ 1 แล้วก็เบอร์ 2 ตามลำดับนึกภาพออกไหมคือแน่นอนตัวแรงสุดอาจจะเป็นซีรีส์ 90 แต่ซีรีส์ 90 จะขายน้อยสุด ซีรีส์ 90 เนี่ยจะขายได้น้อยสุด ถูกต้องปะไม่ใช่เพราะมันไม่แรงนะ ราคามันแพง อันนี้คือเรื่องปกตินะการ์ดจอ NVIDIA อยู่แล้ว แน่นอน 5090 เนี่ยมันแรง ราคามันก็ต้องแพงขึ้นมาตามลำดับอยู่แล้ว อันนี้ผมใช้คำนี้แล้วกันว่า มันก็ต้องแพงขึ้นมาตามลำดับอยู่แล้ว คราวนี้การมาถึงในปีนี้ในปี 2025 นี้ มิถุนายนนี้เนี่ย 60 ซีรีส์ 60 คือหลายๆคนเนี่ยรอคอยอยู่แล้ว เพราะตัวแรกที่ NVIDIA ออกมาเนี่ยคือเขาออก 5090 มาปีที่แล้วใช่ไหม แล้วก็ไล่ออก 5080 5070 Ti 5070 5060 Ti และพอมาวันที่ช่วงที่ผมไปคอมพิวเตอร์ประมาณ 19 พฤษภาคมนั้น หรือว่าที่เรียกได้ว่า 5060 ตอนนี้ เรียกได้ว่าเวลาผ่านมาตอนนี้ เวลาที่ผมอัดคลิปตอนนี้ 22 มิถุนายนเนี่ย เวลาที่มันผ่านมาเนี่ย ยังไม่ถึงเดือนเลย 5060 ก็ได้เปิดตัวออกมา 5060 ได้เปิดตัวออกมา พร้อมความแรงที่หลายๆคนอาจจะคิดว่ามันจะไม่แรงมาก เราต้องเท้าความก่อนว่าซีรีส์ 50 เนี่ย ทุกตัวย้ำว่าทุกตัว ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะไม่แรงแบบกระโดดจากซีรีส์ 40 แบบเยอะมากมาย ยกเว้น 5090 หรือยกเว้น 4090 นึกภาพออกไหมครับ คือ 5090 เนี่ยแรงกว่า 4090 เยอะ ใช่ไหม แล้วก็ไล่มาเลย 5070 Ti แรงกว่า 4070 Ti 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ 5070 ปกติแรงกว่า 4070 ปกติก็ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ 5060 Ti ก็จะแรงกว่า 4060 Ti ประมาณสัก 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ตามลำดับ คราวนี้ พอตัว 5060 มันออกมาเนี่ย มันก็เราเองก็สามารถที่จะ forecast หรือว่าเดาได้เลยว่า เฮ้ย 5060 แม่งออกมาเนี่ยนะ ความแรงเนี่ย มันต้องแรง กว่า 4060 ประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วประมาณนี้ ถูกต้องไหมเพราะว่ามันมีตัวอย่างให้เห็นในรุ่นที่มันแบบสูงๆมา พอมันออกมาปุ๊บ โอ้ แม่งแรงกว่า 10-15%จริงๆว่ะ นี่คือปัจจัยแรกที่ทำให้ 5060 ดูมีทรงดีกว่า 4060 นี่คือปัจจัยแรกคือมันแรงกว่า มันแรงกว่า นี่คือข้อแรก ข้อที่ 2 ราคาเปิดตัวของ 5060 เนี่ย ถือว่าไม่แพง เพราะว่ามันอยู่ในช่วงที่ 11,000 11,500 11,900 11,300 คือไม่ข้าม 12,000 ถือว่าอยู่ในช่วงราคาเปิดตัวที่มันรับได้ประมาณนี้ แล้วถ้าสมมุติว่าเราย้อนความกลับอีกว่า5060 RTX 5060 เนี่ย มันแรงมากกว่า 4060 เนี่ย 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหมายความว่ามันจะแรงเท่ากับ 4060 Ti ถูกต้องไหมโอเค 5060 จะแรงเท่ากับ 4060 Ti ทันที ถูกต้องปะแต่มันจะมี DLSS 4 แบบเต็มระบบ หรือว่าที่ตัวชูโรงก็คือ Multi Frame Gen ผมยังไม่ได้มีคำตอบว่ามันสุดท้ายแล้วมันจะแบบเป็นเฟรมผีเฟรมวุ้นเฟรมอะไรผมไม่รู้ <laughs> จริงๆ เพราะผมเล่นแล้วรู้สึกผมก็รู้สึกว่าผมลื่นจริงเพราะสุดท้ายแล้วผมเองก็ต้องทดสอบมาเยอะนะครับ วันนี้เราก็เลยมา recap ให้ฟังแบบง่ายๆไวๆ คือผมรู้สึกว่ามันก็ต้องถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแล้วคือคนที่ใช้ 4060 อยู่เนี่ยผมไม่ติดนะ ไม่ติด คุณ happy คุณเล่นได้เว้ย แต่ถ้าคุณจะประกอบใหม่อะโดยเฉพาะไอ้ป้ายเขียวที่ผมโชว์อยู่เนี่ยเห็นปะ5060ในราคาประกอบ 21,000 22,000 23,000 25,000 28,000 ตามลำดับความแรงของ CPU แล้วก็ RAM อะไรประมาณนี้ แต่การ์ดจอคุณได้ 5060 ไปแล้ว ดังนั้นเนี่ย ถ้าจะประกอบใหม่เนี่ยผมแนะนำนะ ถ้ามันราคาแล้วเดี๋ยวนี้ผมย้อนความกลับไปนิดนึงตรงที่ว่า 5060 มันเปิดตัวออกมาราคามันไม่แพงแล้วเนี่ย แล้วไงต่อ มันก็ไปชนกับ 4060 ราคาชนกัน อ่ะโอเค แรงกว่า ราคาชนกัน แล้วไงต่อ คุณได้เทคโนโลยีใหม่กว่าเยอะ ถูกต้องปะอ่ะคุณได้เทคโนโลยีใหม่กว่าเยอะ แล้วคอมพิวเตอร์เนี่ย PC เนี่ย มันไม่ใช่ยิ่งเก่ายิ่งแรง มันเป็นยิ่งเก่ายิ่งอยู่ที่เดิม ถูกต้องปะคอมพิวเตอร์มันไม่ได้มีมูลค่าขึ้นนะเมื่อเราเก็บมันไว้ แล้วผมก็ไม่เข้าใจว่าสุดท้ายแล้ว เรากำลังคุยถึง RTX 4060 ที่ ผลิตเมื่อ 2 ปีที่แล้ว ย้ำนะว่า 2 ปีที่แล้ว เป็นเทคโนโลยี 2 ปีที่แล้วก็คือ Ada Lovelace GDDR6 Frame Gen ปกติ ง่ายๆ 5060 Blackwell Multi Frame Gen GDDR7 ความสามารถของ Tensor Core ที่เป็น Fifth Gen ก็คือ Fifth Gen ใน 5060 กับ Fourth Gen ใน 4060 นี่ต่างกันเยอะ
ครับ
Full HD Extreme นะ
Full HD Extreme พลังดิบ
Full HD Extreme พลังดิบครับปึ๊บเข้ามา
ครับ ไป
โอ้โห แล้ววิ่งไม่หนีเลยคุณคิวฮะ137 140 100โอ้โห คุณคิว ยังไง
30 เฟรมนิ่งๆอ่ะ
มันไม่ไหวแล้วนะทีนี้เนี่ยวันนี้ driver มันนิ่งเนี่ยก็ซัดไปกันมันเหลือเกินครับคุณคิว
ใช่ ครับผม
เนี่ยก็ลองดูแล้วกัน
จริงโดน
ก็แล้วแต่
นะครับ
20 เฟรม อันนี้บน based on พลังดิบนะ
พลังดีที่ Full HD ครับ
เนี่ย พลังดิบ Full HD นะ โอเคครับ G ครับFull HD Ultra ครับFull HD Ultra 100ครับ
ครับผม
โอ้คิว แม่ Ultra
ครับ โอ้โห <chuckles> อ้าว อย่างน้อยเลย 30 เฟรม
30 เฟรมว่ะ Full HD Ultra X8 แบบที่ระดับ
ยัง
high ครับ Red Dead ก็ไม่ได้อะไรต่างอยู่แล้ว
ครับ
ใช่ไหมคิว
ใช่
ก็พลังดิบมาแหละ 20 เฟรม
20 เฟรมอยู่ตรงไหนก็ประมาณนั้นแหละนะครับ
20% อ่ะ ประมาณนั้นแหละ เนี่ย113 โอ้โหต่างกันเยอะอยู่ครับคุณคิวฮะ
ใช่
นะครับ50 90มีหน้าร้านไม่มีมี
นี่ครับ
เฮ้ยต่างอยู่นะ
ต่างครับ
เอาตามนี้แล้วกันนะครับ
อ่ะอะไรนะ Stellar Blade นะ ครับ
Full HD ครับ
Full HD
Very High DLSS 4 2x ก่อนแล้วกัน โอ้โหแค่เฟรม 2x ผมถึงบอกเลยว่า สุดท้ายแล้ว Tensor Core เนี่ยแม่งมีผลเยอะเลยนะ เนี่ยเอาจริงแค่เฟรม 2x ก็กินแล้วอะ200 ถึง200
ใช่
ถึงเท่านี้210 ต่อ 140แล้วนี่คือ Stellar Blade ครับ
250 ครับ อันนี้แค่ 2x นะเนี่
นี่คือ Stellar Blade
ย 2x ยัง 200 เลย
4x
เกม Triple A นะเนี่ย 340 เฟรมอ่ะ ใครจะคุยด้วยล่ะทีนี้
344 กับ 155 เฟรมครับ
โอ้โหครับผม เกิน2เท่าไปแล้ว เกินเท่าตัวไปแล้ว
CBP ครับ Cyberpunk ครับ
มา
Dear Transformer ครับ
Full HD นะ
2x ครับเปิดผ่านปรับสุดนะ
ครับ เปิดภาพแบบสุดครับ
โอเค เปิดผ่านปรับสุดครับ 20 เฟรม
20
บนเฟรม 2x
เหมือนพลังดิบเลย
ใช่
เป็น 2x อ่ะ เหมือนกันเลยนะครับ ก็คือ 20%
20% based on นะ ก็เรียบร้อยคิวนะ
ใช่ครับ
โดนหมดเลยว่ะคิว เอาอะไรมาไหวเนี่ย
latency ของผมก็เยอะกว่าด้วย
นะครับ
นะครับ
พอละ
เออ
แต่ test ทุกเครื่องอยู่แล้ว
30 เฟรมนะครับ
นะครับ test ทุกเครื่องอยู่แล้วนะครับ
เปิดอะไรอ่ะ
Multi Frame Gen ครับ 4x ครับ
<laughs> นะครับ
มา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 เห็นปะไม่มี latency ครับ
เฟรม latency น้อยกว่าผมอีก
ชิล ชิล
เห็นปะ Full HD อ่ะ
ชิล
5060 จบเลยครับ
170 73 เฟรม
ครับ
แล้ว Part 2 Remaster เนี่ยก็เพิ่งอัปเดต
ครับ
Multi Frame Gen มา
ใช่
Full HD ครับ เดียว balance นะ
ครับผม
เดียว Frame Gen เป็น 1x ก่อนนะ
1 โอเค แล้วก็กราฟิก
ปรับภาพเป็น Very High
นี่หาย โอเค โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ย
ไม่ต้องพลังดิบหรอก แค่นี้ก็ต่างละ
แค่ 2x ก็
เอา frame gen 2x ทั้งคู่ก็ต่างละ
คือเกมพวกนี้มันต้องเปิดอยู่แล้วอะ
ต้องเปิดต้องเปิดต้องเปิด
พลังดิบมันไม่มีใครเล่นอยู่แล้วอะนะครับ
ต้องเปิดต้องเปิดต้องเปิด
พวก upscale อะไรต้องเปิดนะครับ
โอ้ยขอบคุณครับ100โอ้โห
ครับ 30 ของผม 60 นะครับ
อ่ะไอคิวมีแค่นั้น
เพราะผมมีแค่นี้
ผมยังไม่จบ 4x ว่ะ
4x
ผมซัดให้
frame gen 3 เฟรมครับ
โอ้โห200กว่าเฟรม เท่าตัวเลยไอคิว ไม่มี latency ด้วย
นี่ฉากเดียวกันเลยนะ
ไม่มี latency ด้วย
ของผมเป็นไรอะ บักไปแล้วครับ
มึงบักไปแล้วคิว
อ๋อมาแล้วมาแล้วโอเค
บักคู่ด้วย
น่าจะโหลดผี นะครับ นี่แหละเทคโนโลยี
เทคโนโลยีฮะถ้าใครใช้จอ Full HD 240 Hz น่าสนใจ
ใช่ครับ
ถ้าคุณเปิดได้เห็นป่ะมันก็จะพริ้วประมาณนี้แหละ
<chuckles> เยอะเยอะมากเลยนะ
เจอกันบ๊ายบายไม่ต้องให้ดูผล test หรอกรู้ไหม
โดนทุกเกมโดนทุกเกมเดี๋ยวผลเทสอยู่ข้างล่างแล้วกัน
โดนทุกเกม วันนี้อยู่ข้างล่างแล้วกันบ๊ายบายสวัสดีครับ
ใช่